ขอบคุณพี่เรนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะขอบคุณมากมายค่ะ ดูต้นสนนะคะโอ้ยมันใหญ่มากเนาะ ถ้าเป็นที่ที่เขาส่วนตัวเขาจะตัดแล้วก็ส่งโรงงานนะคะ แล้วเขาจะปลูกใหม่แล้วก็จะมีคนรับจ้างปลูกนะคะ ที่นี่จะมีคนรับจ้างปลูกต้นสนนะคะ แล้วก็ ประมาณ 20 ปีเขาจึงจะตัดทีหนึ่งนะคะ ที่นี่ ต้นสนนะคะ แต่อันนี้เป็นของหลวงเนาะ ของหลวงมันขึ้นเองตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะตัดไม่ได้เนาะ ไม่มีเห็ดเลยค่ะ คุณยายมีแต่เห็ดเมา เห็ดเมาเห็ดพิษเยอะ ป่าเนี่ย เห็ดที่เรากินได้มีน้อยมาก ปีที่แล้วนี่เข้า มาหาแล้ว ไม่มีเห็ดให้เก็บ ต้องออกต่างจังหวัด ต้องออกชานชานเมืองไปอีก ถึงจะมีให้เก็บนอกๆเมืองไปเลยนั่นแหละ อยู่บริเวณนี้เห็ดไม่มีหลังจากที่โรคระบาดเห็ดหายหมด หลังจากที่โรคระบาดหนักนั่นแหละเห็ดเชื้อเห็ดคงกลัวมั้ง ดูต้นสนสิอุ้ยเรียงรายเนาะ เรียงรายแบบนี้เลยนะนี่ แปลกมากก็ยังงงเหมือนกันเนาะเห็ดไม่มีให้เก็บไม่มีเชื้อเห็ดป่าทั้งป่า มีแต่เห็ดมีเห็ดเมาเยอะ เห็ดเมานี่ขึ้นเต็มเลยเนาะ อุ้ยดูต้นไม้ต้นนี้สิ นี่ สีมันดำดำเนี่ย ป๊าดเนาะ สีสวย ก็ไม่มีอะไรนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา support กันนะคะ สนับสนุนกันเนาะ นี่ค่ะโอ้ยมันสวยมันงามยังไงก็ไม่รู้นะต้นสนเนี่ย มีความสุขมาก เดี๋ยวกลับบ้านไปนี่กะจะไปตำแตงนะคะ ก็2 วันนี้จันทร์กับวันนี้ทำงานไม่เหนื่อย ก็เลยมีกำลังใจออกมาเดินเล่นเดินชม แล้วก็ลงคลิปถ่ายคลิปแล้วก็ขึ้นไลฟ์สด เปิดการมองเห็นให้บ้านตัวเองเนาะเพราะว่า บ้าน My Line Channel นี่ไม่ดันเลยค่ะ ขึ้นรอบหนึ่งสองรอบก็ยังสองท่าน ไม่เปิดการมองเห็นให้เลยบ้าน My Line Channel ขึ้นทีไรก็มีแค่สองท่าน ก็ยังดีว่ามีสองท่านเนาะ อ้าวเราเดินผิดทางซะแล้วเราต้องเลี้ยวซ้ายเนาะ ต้องเลี้ยวซ้ายค่ะ ต้องเลี้ยวไปที่จอดรถตรงนี้ ขึ้นทีไรก็สองท่าน ปกติจะมาเยอะอยู่นะเมื่อก่อนเนี้ย แล้วพอยังไงไปยังไงก็ไม่รู้อุ้ยดูต้นไม้ต้นนี้ เป็นอะไรนะต้นใหญ่มาก ยังดีคุณยายเก้าท่านนะ บ้านไมลาย200 <laughs> ขึ้นสองรอบก็200โอ้โห ไม่ดันให้เลยอะ่ะ เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ บ้านอื่นก็ยังโอเคอยู่นะ บ้านต่างแดนโอเค บ้านมะระก็โอเคอยู่นะ บ้านไมลาย in Sweden ก็โอเคอยู่นะ แต่บ้านไมลาย Channel เนี่ย200 <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินมาใกล้จะออกถนนแล้วนะคะ ได้ยินเสียงรถเนาะ ท่อน้ำนี่ก็ไม่รู้เขาดูดไปทำอะไรเนาะ นี่ ท่อน้ำน่าจะไปรดผักหรือเปล่าไม่ใช่ นี่ ไปใช้ที่ไหนเนาะ หลายท่านอยู่มีแต่ถอยลง อ๋อ ก็ยังดีนะ คุณยายยังมีเพื่อนๆเนาะ My Life Channel มีสองท่าน <laughs> ขึ้นสองรอบก็สองท่านแล้วก็ไม่รู้ใครด้วยนะ เออ เราก็ไม่รู้ใครเขามาจอดให้อีกนั่นแหละ โอ้ยเนาะ น่าสงสาร เราก็ไม่ไปดูหลังบ้านว่าเราไปผิดกฎอะไรไหม เป็นยังไงไหม เราก็ไม่มีนะ เขาก็ไม่ได้เตือนเรามานะว่าเราไปทำอะไรผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ปิดกั้นเราหรือเปล่า ก็แล้วแต่เนาะ ก็แล้วแต่พี่ท่าน ตอนนี้เราก็เดินออกมาข้างนอกแล้วนะคะ นี่ เสียงรถเนาะ เดี๋ยวหาวิวงามๆก่อน ก็ประมาณนี้นะคะ พี่เลพูดคนเดียวใช่ไหม ไมลายพูดสองท่าน <laughs> ขึ้นสองรอบก็สองท่าน ไม่มีแจ้งเตือนเลยว่าเราผิดอะไรหรือเปล่า แล้วก็ไม่ได้ดันทั้ง